พระยี่ห้าพุทธศตวรรษ เนื้อชิน พิมพ์หางหงส์ สวัสดีครับ วันนี้มาชมพระยี่ห้าพุทธศตวรรษนะครับ เนื้อชินตะกั่วนะครับ พิมพ์นี้ก็เป็นพิมพ์เอ่อเรียกว่าเป็นพิมพ์นิยม นะครับ ชื่อก็เป็นมงคลมากพิมพ์หางหงส์นะครับ บางท่านนี่บอกว่าเป็นเป็นราชินีของพระพระพระเนื้อชินเลยนะครับ หางหงส์นี้ นะครับ เอ่อ พระเป็นพระที่สร้างปี สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็เข้าพิธีปลุกเสกเนี่ยอาจารย์ทั่วประเทศ ในในพิธีมี หนึ่งร้อยแปด องค์ แล้วก็มีมีโรงเหล็กจานมีอะไรออกมาก็เป็นเกจิดังทั่วประเทศนะครับ ร่วมร่วมในการถือว่าร่วมในการสร้างด้วยละกันนะครับ ก็ หลวงปู่โต๊ะนี่แน่นอนนะครับ ร่วมอยู่ด้วยแน่นอนนะครับ ลองชมดูนะครับ เป็นพระเนื้อชินตะกั่วนะครับ ของปลอมก็มีนะครับ อันนี้เนี่ยพิมพ์หางหงส์เนี่ย เอ่อเขาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงชายจีวรเนี่ยมีแหลมๆขึ้นไปเหมือนหงส์นะครับ เหมือนหางหงส์ นะครับ เพราะว่ากันอย่างนั้นนะครับ เป็นเป็นที่มาของตำหนิพิมพ์ นะครับ หางหงส์ นะครับ แล้วก็ถ้าดูพิมพ์หางหงส์ปุ๊บก็ต้องดูตรงปลายนิ้ว ปลายนิ้วเท้านะครับ นิดนึงนะครับ มีเนื้อ แหลมๆเกินออกมานิ้วโป้งนะครับ นิ้วโป้ง นะครับ มีมีมีแกะพิมพ์เกินออกมานะครับ อันนี้ถือว่าเป็นพิมพ์มีเขี้ยวนะครับ ตรงเขี้ยวนี่เขาก็มาดูที่ตรงนี้อีกที่นิดนึง นะครับ มีเนื้อเกินตรงตรงฐานนะครับ หัวฐาน นะครับ นั้นแหละครับ นะครับ เป็นขีดตรงนั้นเรียกว่าเป็นเป็นมีเขี้ยว เป็นพิมพ์มีเขี้ยวด้วยของหงส์มีเขี้ยว นะครับ ตัดเนี่ยรอยตัดนี่ต้องดูนิดนึงนะครับ ของปลอมมีนะครับ รอยตัดเนี่ยจะเป็นลักษณะของการเอ่อรอยตัดจะค่อนข้างละเอียดนะครับ แล้วก็มีการฉีกเล็กน้อยนะครับ รอยตัดรอยตัดละเอียดนะครับ ตามก้นเอ่อตามฐานนี่ก็เหมือนกันนะครับ ตัดละเอียด เดี๋ยวใช้ตรงนี้ดีกว่า นะครับ รอยตัดอย่างนี้ จะไม่มีการแกะบล็อกใหม่นะครับ หมายถึงว่าถ้าดูแล้วมันมี ตัดแล้วมีครีบเยอะๆนะครับ ครีบสูงๆเป็นชั้นเงี้ย แสดงว่ามีการถอดบล็อกนะครับ อันนี้อันนี้จะต้องตัดแล้วชึบเลยนะครับ แต่ว่าก็ยังยังยังมีลักษณะของ เอ่อตัดฉีกนะครับ ตัดเต็มใบก็มีนะครับ แต่ว่าตัดรอยตัดจะค่อนข้างละเอียด นะครับ แต่ว่าด้านข้างเนี่ย จะไม่มีการถอดบล็อกไม่เป็นสองชั้น นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะต้องต้องค่อนข้างเรียบตึงนะครับ ไม่มีผดไม่มีอะไร นะครับ เรียบตึง นะครับ รอย รอยปั๊มยันก็มี มีลักษณะของ ของเส้นเสี้ยนนะครับ เส้นเสี้ยนของการการปั๊ม ราคาตอนนี้เริ่มแพงแล้วนะครับ โดยเฉพาะพิมพ์หางหงส์ก็เริ่ม เริ่มแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าพิมพ์ค่อนข้างจะมีชื่อเพราะมีเอกลักษณ์ สำหรับองค์นี้ถือว่าสภาพสวยทีเดียวนะครับ ผิวยัง เป็นเงาอยู่ โอเค ขอบคุณครับ